มีอะไรต้องกังวลก็เหมือนอย่างที่ชี้แจงไปแล้วนะครับหลักฐานรัดกุมรอคำร้องกกตมาก่อนแล้วเดี๋ยวชี้แจงทีเดียวครับ
ครับ
กระแสของคุณพิธานะครับที่มีเรื่องของการถือหุ้นสื่อขึ้นมา แล้วก็เหมือนจะมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติการลงสมัครสสด้วยซ้ำนะครับตรงนี้มีผลอะไรกับเอาผมว่าเพื่อไทยน่าจะน่าจะมีความได้เปรียบมากขึ้นมั้งเพราะว่าเดิมทีแดงกับส้มเนี่ยก็เหมือนเทไปทางส้มหน่อยแต่ตอนนี้พอคุณพิธามีปัญหาซึ่งเป็นหัวหน้าส้มเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกับอาจจะต้องกลับมาที่แดงหรือเปล่าหรือยังไงแล้วเห็นโหนกระแสนี้พอสมควรเหมือนกัน
คือถ้าถามสปิริตของนักกีฬาเวลาลงแข่งขันเนี่ยนะครับมันไม่มีตัวแปรนี้อยู่ในสมการครับเราไม่เคยมีเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางตั้งแต่วันที่หนึ่งของการจับฉลากหมายเลขยี่สิบเก้ามาจนถึงวันนี้เนี่ยเราไม่มีเรื่องนี้นะครับ
ฮะ อืม
งั้นจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบเราไม่รู้
ฮะ
แต่ประเด็นก็คือว่ากรณีดังกล่าวนี้ใครจะให้ความเห็นแบบไหนอย่างไรนะครับโดยมารยาททางการเมืองเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะไม่พูดเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
แต่ก็มีกระแสของพรรคเพื่อไทยออกมานะครับว่าเอาล่ะถ้ามีปัญหาด้านนู้นมาเพื่อไทยเลย
อันนี้ผมไม่เห็นนะพรรคก็ไม่เคยสั่งการนะ
อ๋อเหรอฮะแสดงว่ามันเป็นส่วนบุคคล
ถ้าจะเป็นการพูดเนี่ยน่าจะบอกว่าเบื่อลุงแล้วมาทางเรามากกว่า
เออ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะ
แสดงว่าการมีปัญหาของคุณพิธาณตอนนี้ที่ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
คือคือโดย
ไม่มีผลอะไรกับเพื่อไทย
โดยสปิริตเพื่อไทยอ่ะโดยมารยาทมันก็ไม่พูดกันอยู่แล้วครับมันเหมือนกับว่าอยู่ดีๆเราจะไปตอกย้ำพรรคที่เขามีแนวร่วมประชาธิปไตยแบบเราหรือเปล่า
ฮะ อืมอืม
ถูกไหมครับผมผมมองว่าเรื่องนี้ไม่มีเหตุผลจะต้องไปพูดถึงและอีกอย่างมันเพิ่งมีเรื่อง
อืม
เรื่องก็ยังไม่รู้มันถูกหรือมันผิดไอ้ครั้นจะไปพูดเพื่อให้ตัวเองดูดีได้เปรียบผมว่ามันไม่ใช่วิถีของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นที่ออกมาเพื่อไทยก็บอกว่าเพื่อไทยอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่
ไม่รู้สึก
พลังประชารัฐล่ะครับมีประโยชน์กับเรามากไหมฮะ
ผมว่าในวันเลือกตั้งนี้ไม่ได้มีผลแล้วครับเพราะประชาชน
อืม
เขาอยู่ในใจแล้วในการเลือกพรรคหรือเลือกสสนะครับ
ฮะ
ผมว่าไม่น่ามีผลแล้วเพราะมันก็ยังไม่ได้ไม่ถึงที่สุดด้วยนะยังไม่ได้มีการตัดสินนะครับ
แต่ว่าคนร้องก็เป็นคนของพปชรนะพลังประชารัฐนะที่ไปร้องกันเนี่ย
ก็เป็นสไตล์ของเขาด้วย <laughs> มันจริงๆก็เป็น
มีคำสั่งไหมไอ้ไปสืบซิว่ามีช่องว่างตรงไหนบ้าง
เป็น เขาเป็น
ที่จะพอจะตัดแต้มได้
เขาเป็นสไตล์ของท่านเรืองไกรอยู่แล้วนะเขาก็คอยดูประเด็นในเรื่องทรัพย์สินเรื่องการตรวจสอบซึ่งเห็นว่าร้องมาก็หลายคนอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
เคยโดนร้องมาหลายคนแล้วแต่ประเด็นนี้ผมว่ามันก็เป็นประเด็นที่คงต้องเป็นเรื่องของฝ่ายกกต นะใน
กกตก็คงจะต้องไปพึ่งต่อไปไหมฮะตัดสิทธิ์ตอนนี้นี่โอ้โหเดี๋ยวเรื่องใหญ่นะกกตเรื่องก็เยอะอยู่แล้วนะตอนนี้นะ
ที่ตีความ
ก็ผมคิดว่ากกตก็คงจะดูข้อมูลก่อนอย่างที่ผมบอกครับอยู่ดีมีคนมาบอกว่าให้คุณผิด แต่ยังไม่ทำอะไรเลยผมว่าก็ยังยังไม่มีเหตุผลที่จะไปบอกว่าเขาผิด
ฮะ ครับ
ก็รอหลังจากนี้ไปก่อนครับไปผิดตรงนั้นก็ค่อยว่ากัน
อืม
ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นหลังจากเลือกตั้งผมลองวิเคราะห์สองด้านแล้วกันนะครับด้านหนึ่งคืออ่าไม่ไม่ขัดคุณสมบัติยังคงดำเนินหน้าต่อไปได้อีกด้านหนึ่งคือขัดคุณสมบัติเห็นเรามีการพูดคุยกันแล้วว่าโอ้ถ้าขัดคุณสมบัติอันนี้เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่แล้วมันอาจจะเข้าทางของทั้งสองพรรคด้วยซ้ำไปเรื่องใหญ่ที่ว่าคือคุณสมบัติสสนั้นดันเป็นหัวหน้าพรรคและไปรับรองคนที่จะมาสมัครเป็นสสของพรรค แล้วมันอาจไปถึงขั้นยุบพรรคยุบเพิกอะไรต่างๆคิดว่ามันจะไปไกลได้ขนาดนั้นไหม
คือคือผมมองสมมติฐานตอนยุบพรรคอนาคตใหม่ก่อนนะครับ
อืม
คือยุบพรรคอนาคตใหม่จริงๆเป็นเป็นเรื่องของพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเราไม่ไปก้าวล่วงวิธีคิดนะครับแต่ว่าเอาหลักการเนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างที่ท่านว่าเนี่ยก็หมายความว่าพรรคต้องถูกยุบแต่เมื่อมีสสอยู่แล้วเนี่ยสสก็ต้องสังกัดพรรคใหม่ภายในสามสิบวัน
ครับ อืม ก็ต้องแตกกระจายกันไป
ก็ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนอันนี้อันนี้ประเด็นที่ worst case ที่มันแบบน่าเกลียดที่สุดเลยนะครับแต่ผมก็ยังมีความเชื่อว่าจริงๆแล้วถ้ามันตอบโจทย์ได้มันก็ไม่น่าจะมีอะไร
น่าเกลียดที่สุด แต่ไม่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ อ่า
ครับ
อ่าถ้าพลังประชารัฐคิดว่าถ้ากรณีแบบนั้นการดูดเข้ามาที่พลังประชารัฐซึ่งก็เคยดูดมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพลังประชารัฐมากน้อยแค่ไหนและมีโอกาสมากแค่ไหนฮะ
อันดับแรกพรรคพลังประชารัฐไม่เคยดูดคนของอนาคตใหม่นะครับ <laughs> เท่าที่จำได้ไม่มีนะ สองก็คือว่าผมก็ยังไม่มองว่าเรื่องนี้ถึงขั้นยุบพรรคนะ
ครับ
อาจจะยังไกลไปที่จะไปมองถึงตรงนั้นเพราะวันนี้เป็นเรื่องคุณสมบัติของ ผู้สมัครสส
สส ผู้สมัครสส
ซึ่งห้ามถือหุ้นสื่อนะครับสื่อในความหมายคือบริษัทที่มีใบอนุญาตทำธุรกิจเกี่ยวกับสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ต่างๆซึ่งก็เคยมีคนโดนตัดสิทธิ์
ครับ อืมอืมอืม ครับ
ไม่ใช่ตัดสิทธิ์เรียกขาดคุณสมบัติในการเป็นสส
ของพรรคพลังประชารัฐก็มี
ในอดีตผมก็มีผู้สมัครที่จังหวัดระยอง
ครับ
เคยลงรอบที่แล้วนะฮะแล้วก็ถือหุ้นบริษัทที่ทำหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น
ฮะ ฮะ
แต่เขาก็บอกเขาลืมแจ้งลืมลืมลาออกเพราะว่าบริษัทนี้มันไม่ได้ทำธุรกิจมาหลายปีแล้ว
ครับ
จนเขาลืมไปแล้วแต่พอไปตรวจสอบอ้าวเจอว่าถือหุ้นบริษัทที่ทำหนังสือพิมพ์ถึงแม้จะเลิกพิมพ์ไปแล้วแต่ก็เป็นบริษัทที่มีใบอนุญาตทำหนังสือพิมพ์ได้เขาก็โดนตัดสิทธิ์
ฮะ ครับ เพราะยังมีใบอนุญาตอยู่
ยังเป็นบริษัทที่ยังไม่ได้ยกเลิกอ่ะ
อ่าอ่า
ถึงแม้ไม่ได้พิมพ์หนังสือพิมพ์แล้วนะครับไม่ได้ทำธุรกิจแล้วแต่ว่ายังเป็นถือว่าเป็นหุ้นสื่อมวลชนอยู่
ครับครับ อันนั้นยังเป็นฟากรัฐบาลก็ยังถูกตัดสิทธิ์เหมือนกันเขาเลยบอกว่าเฮ้ย
ก็มีโดนครับ แต่นี่อยู่ที่ตีความของทางกกต.หรือผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะครับ
มีประโยชน์กับเราไหมครับอ่ะถ้ากระแสมาแบบนั้นแล้วก็เราคิดว่ามันมี
ผมว่าวันนี้ไม่มีผลแล้ว <laughs> วันนี้มันอยู่ที่นโยบายอยู่ที่ พื้นที่แต่ละเขตความนิยมแต่ละพื้นที่แล้วครับผมว่ามันไม่ได้มีผลแล้วเพราะมันยังไงก็คงตัดสินไม่ทันวันเลือกตั้งด้วย